สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดี FC ทุกท่าน มื้อนี้น้องมิตรกะเลิกโรงเรียนมาแล้วป้าลุงเอ้ย น้องมิตรสิกินข้าวเที่ยงป้าลุง สิมากินข้าวเที่ยง อาหารเฮากะสิมีหยังแหน่กะยังบ่ฮู้ป้าลุงเอ้ย
แม่นลูกชิ้นเบิดบ่
ลูกชิ้นบ่ บ่ฮู้เด้อลูกชิ้น ลูกชิ้นน่ะสิเบิดแล้ว น้องคิดสิแต่งพาข้าวสู่กินป้าลุงเอ้ย น้องคิดสิแต่งพาข้าวสู่กินป้าลุงเอ้ย เด้ น้องคิดนั่นสิแต่งพาข้าวป้าลุงเอ้ย น้องคิดตักแล้วป้าลุงพุ่นน่ะ โธ่ พอแล้วน้องคิด เอาน้ำมัน เอาน้ำมันแล้วก็พอ ถอกเอาน้ำมัน นี่ น้องคิดอันเฮ็ดแล้วป้าลุงเอ้ย อาหารเฮาก็มีเมนูเดียวนี่แหละป้าลุงเอ้ย
ป้าลุง พ่อใหญ่แม่กินข้าวกันเด้
อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เบิดแนวกินเฮา ถามแม่ดูหา มีบ่ลูกชิ้น
แม่ มีบ่ลูกชิ้น
เด้ อาหารเฮาก็มีหมูนี่แหละป้าลุงเอ้ย ดาดชิ้นหมู ดาดชิ้นหมูนี่แหละป้าลุงเอ้ย
ลูกชิ้นเบิดป้าลุง
ลูกชิ้นเบิดป้าลุงเอ้ย กินข้าวกับอันนี้แหละ ลงมือเลยป้าลุงเอ้ยบาดนี้ เลิกแต่โรงเรียนมาป้าลุงเอ้ย เฮือนน้องมิตรก็สิฮกแน่ป้าลุงเอ้ย ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยมีเวลาเก็บปานใดป้าลุงเอ้ย
เฮาก็มาแต่โรงเรียน
เฮาก็มาแต่โรงเรียนนี่ก็พากันกินข้าวเลยป้าลุงเอ้ย มาเด้อป้าลุงเด้อ เบิดสุผู้สุคน
กินข้าวนำลูกนำหลานเด้อ
แม่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แล้วก็คุณตาคุณยาย แล้วก็พ่อหมูนำเด้อ กินข้าว กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง แม่ตาก็หากะมาแต่ฉีดวัคซีน
แม่ตาไปฉีดวัคซีนมาป้าลุงเอ้ย
แม่น ฉีดเข็มเดียวเลย ลูกเข็มเดียว อาการจักสิเป็นจังได๋ยังบ่ฮู้ สงสัยคือสิบ่เป็นหยังอยู่ดอก
เข็มบ่
แม่น
เข็มส่ำใด
สบายดีป้าลุง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อป้าลุงเด้อ เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ คุณตาคุณยายเด้อ แล้วก็พ่อหมูนำ
น้องเมฆบ่กินบ่ น้องเมฆมาเด้อ มาเด้อ แลงจังได๋สิ
<laughs> ฮะ แม่ตาเป็นตากล้องให้เพิ่นว่า
แม่นแม่ต้าเป็นตากล้องให้น้องมิตรก่อน แม่ต้าบ่ทันได้อยากดอกข้าวอะ สวยกินดอกสวยแหน่
เพิ่นสิมาได้เบิ่งบ่เขา
แม่ทาแต่ปั้นแมลง แล้วไปคนกับพ่อตาแต่คนยังบ่แล้วแล้วก็ แพทย์โทรมาให้ไปฉีดวัคซีนก็เลยไป กับบ่าวตาพ่อตาคนให้หนึ่ง
บ่ทราบไปเกี่ยวข้าวบ่
แม่น พ่อตาไปเกี่ยวข้าวแต่ว่าโทรมา
บ่ทราบไปเกี่ยวข้าวลุงบอยไปเลย
แต่ว่าโทรมาให้ไปฉีดวัคซีนก็เลยมาแต่ฉีดวัคซีนก็แวะตากข้าวช่วยลุง
หึ
ตากข้าวช่วยลุง
ตาขาว
แม่น ตากข้าวในกระสอบ
เกี่ยวอะไรแล้วสาขาว
ยังท่านได้ขึ้นมาสัก แต่ยังท่านได้แล้วยังท่านได้ขึ้นมาแต่ว่า โทรให้หมอตามาไปฉีดวัคซีนได้แล้วก็กลับมาพอดีลุงว่าบ่ลงก็อย่าอยู่ตากข้าวลุง ห้ามกระสอบข้าวออกตากกับลุงหมีเนี่ย สามคน
น้องมิตรบ่ได้ไปซอยเวียกลุงก็ ขอโทษขออภัยหลายๆลุงเด้อ
แม่น น้องเมย์บ่ได้ไปสอยเวียกมื้อนี้นะเพราะว่า
แม่น
ไปโรงเรียน
ลุงเขาโรงเรียน เรื่องโรงเรียนตอนแลงพู้นแหละเขาลุงเอ้ยจั่งสิไปซอยลุง
แม่น บ่ได้เลิกโรงเรียนตอนแลง
น้องขิดเซ็ง
น้องขีดเซ็งบ่อ้าวน้องขีดเซ็งว่าซั่น เสร็จน้องขีดเฮียนมาได้เด้อ
ภาษาลาว
ว่าหากะเฮียนเก่งไว้แท้
เนาะ
หึ ฮอดเพื่อนเขา
ฮอดแล้วบ่เดือนหนึ่ง
บ่ฮู้ บ่ฮอด
หากะเฮียนก็เซ็งแล้วไปเลยน้องคิด
ภาษาลาวเฮาก็ต่อบทที่สอง เฮาก็ต่อบทที่สองบ่ทันฮอดหน้านี้ซ้ำเสียงหน้านี้
ทดสอบบ่จักทดสอบนักเรียนน่ะ สิได้หรือบ่
อืม
น้องกีดเรียน เบิ่งบทเรียนเด้อน้องกีดเด้อเรียนเก่งๆเด้อ ซั่นได้มักหน่วยไข่ได้
ได้ไข่มาตก
เออได้ไข่มาต้ม
กว่า คนบ่ได้กว่าน้องขิดก็ยังมีหลายคน
ว่าซั่นน้องกีดจะเขียนถูกบ่ถูก
อาจารย์อ่านมาว่าถามใคร
ดาดเนื้อหมูแต่ตอนเช้าหั่นแหละป้าลุงเอ้ย
แม่น
เฮ็ดไว้เผื่อตอนเพลเลยเพราะว่าเผื่อลูกมาก็ได้กินเลยเพราะว่าแม่ตา
น้องนิดน่ะ
อัน
กินน้ำมันมันย้านอ้วน
กะว่าสิยากเวียกนั่นแหละเพราะว่ามื้อนี้คนเข้าเนาะก็เลยย้านบ่ทันลูกมาแล้วลูกก็อยากเข้าเลยแล้วก็เฮ็ดไว้เลย
มันเลยกินน้ำมันมันจะอ้วน
พอดีขึ้นมาแต่ ขนข้าวก็ไปฉีดวัคซีนนะก็มาเลย แพทย์เพิ่นก็บอกว่าให้พักผ่อน
แม่สิลุกขึ้นผัดเมื่อยเลย
เข็มเดียวเลย รุ่นจอห์นสันเลย
หนาวขนาดเลย ฮอดยามหนาวแล้ว
แม่แต่น้องมิตรยังบ่ได้ฉีดดอกป้าลุงน้องมิตรหาก็16 ปียังฉีดบ่ได้
แม่น
อายุบ่ทันถึง
น้องเม็ดยังทันเทิงจับไปเลย
อากาศหนาวป้าลุงลม
อากาศหนาวแหละเลย
แม่นสังเกตต้นหมากม่วงป้าลุงพุ ใส่นวลนานนวลนานเลยพุ ลมพัด โอ้ โอ้ ขึ้นพายุพัดต้นหมากม่วงวืบวาบวืบวาบเลย
หลังจากที่น้องเม็ด บ่ค่อยได้ใส่เสื้อแขนยาวจนได้ใส่ไปเลย
แม่น
หนาวใส่เสื้อแขนยาวไปโรงเรียน
มันหนาว ต้องใส่เสื้อกันยาวไปโรงเรียนเพราะว่ารักษา
แม่น
สุขภาพ
แม่น
ย่านเป็นหวัดเป็นไข้นั่นแหละช่วงนี้มันอากาศ หนาวอากาศเปลี่ยน น้องคิดก็นุ่งเสื้อแขนยาวเด้อไปโรงเรียน
อยู่
หนาว
นอนเฮือนปลาแก้วน้องสิไปเลย
แม่น โอ้ป๊าดโธ่
น้องเม็ดนี่บ่แก้ไปเลยมันหนาว
ลมแฮงอันนี้ป้าลุง โอ้ ลมแฮงปานยามหมักม่วงเป็นใหม่แล้วมันหล่นเลย
แม่น
ให้ไหนเอาเข้าขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าว่ามื้อแลงมันสิตกอีกฝน พายุกับข้าวยังอีกลูกหนึ่งพอได้ ฮอดวันที่26ฝนน่ะมันจังสิเซาตกบัด
ปลายบ่ พายุเขาปล่อยไว้ไปเลย
เขาก้อยเบิดนาลุ่ม
มันเสร็จกับบ่กินบางมัน
น้องคิดยันอ้วน
บ่ย่านอ้วนเผื่ออ้วนอยู่แล้ว
อ้วนบ่
กินข้าวนำลูกนำหลานแซ่บๆเด้อป้าลุงเด้อพี่โมจากเมืองไทยมากินข้าวนำหลานเด้อ
กินข้าวแซ่บพอไปว่าจนเบิดจิบหนึ่ง
โอ้
ฟังสิ
กินสองคนก็น้องคิดว่าติบหนึ่ง
แม่น
แต่ที่แม่นมาว่าให้น้องมิตรไปรับน้องเยี่ยมมาเกี่ยวข้าวซอยด้วย น้องเยี่ยมก็สิเกี่ยวคือกันแหละป้าลุง
แม่น
น้องเยี่ยมก็ฟังเบิ่งพายุคือกันข้าวน้องเยี่ยมก็โอ้ยก่อยเลยแหละป้าเนี่ย ถ้าน้องเยี่ยมยังสุกแต่หึงเลย แต่ว่าฟังผล
บางทีก็เลยไปซอยน้องเยี่ยมก่อนเพื่อบางทีก็เลยเกี่ยวก่อน
อืม ข้าวหน้าลุ่มของแม่ตาก็สุกแล้วป้าลุงเอ้ย เครื่องท่งเลยตัวสุก
เอ้า หน้าบ่ต้าตอนดำน่ะจ้างเอาไปเลย
เจ้าเกี่ยวเอง
เพราะว่าเพิ่นไปขายตลาดบัดนี้เพิ่นบ่ได้ไปขายตลาดบัดนี้
เกี่ยวเอง
จะเกี่ยวเอง
แม่ตาว่าสิตัดเอานำ ตัดนำเกี่ยวนำ แต่ว่ามันสิตัดได้หรือบ่ล่ะ ข้าวมันง่อย มันก็ตัดบ่ได้
ตัดนำเกี่ยวนำ
คันช่วงนี้น่ะสิได้อยู่ดอก แต่ว่าถ้ามันบ่ได้เกี่ยวง่ายมันก็สิง่อยแหละ
แม่น
เหลือแต่น้ำมันมัน
ฮะ เหลือแต่น้ำมันมันว่าซั่น
แต่หมอเจ้าเรื่องสิ
แต่ป้าลุง อ้า โทษน้องกีตักอีกแหละ
ตักอีก
หนูน้อยคันอีกอีอ่ะ
อื้อหือ ตอนบางอย่างจะไปเลย
แล้วป้าลุงมาวันนี้ก็สมมาพาควรแล้วแม่ตาขอลาคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องมิตรแน่เด้อป้าลุง
ได้ไปเลย คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นั่นแหละไปเลย ช่องน้องมิตรแน่เด้อป้าลุง กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อป้าลุง
แม่น
สบายดี
สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ช่องแม่ตานำเด้อจ้า บ๊ายบาย